ละครชีวิตรักผู้ชายล่าแต้มตอนที่6เอ๊ะ เหมือนจะมีคนจมน้ำเลย อุ๊ย คนจมน้ำนี่ ดาด้าที่เข้ามาช่วยเจ้านายดูแลร้านอาหารติดชายทะเลสาขา2เห็นคนจมน้ำจึงรีบเข้าไปช่วยเหลือ แล้วเธอก็ได้เห็นว่าคนที่เธอช่วยคือใคร จอน นี่จอนนี่ ฉันอยากตาย ฉันอยากจะตาย เธอช่วยฉันทำไม ถ้าฉันรู้ว่าเป็นนาย ฉันก็คงจะไม่ช่วยหรอก อยากตายก็ไปโดดอีกสิ ได้ ถ้าเธออยากจะให้ฉันตาย ฉันก็จะตามใจเธอ คนอย่างฉันมันไม่มีดีอะไรอยู่แล้วนี่ ไป รีบไป กระโดดตอนนี้เลย ฉันอยากเห็น แล้วจอนก็วิ่งลงทะเลไปอีกครั้ง ดาด้าตกใจตะโกนด่า นี่จอน ไม่รู้หรือไงว่าประชด ขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ ก็ฉันอยากตาย ฉันอยากตายได้ยินไหม ตายให้พ้นจากโลกนี้เลย มีปัญหาอะไรนักหนาถึงได้อยากตาย หรือว่า เป็นเอดส์ฮะ คนสัมสอนอย่างนายคงเป็นเอดส์ละสิ ยิ่งกว่าเป็นเอดส์อีก ให้ฉันเป็นเอดส์ยังจะดีซะกว่า ฉันท้อง ฉันท้อง เธอได้ยินไหม ท้องตรงไหน ผู้ชายที่ไหนจะท้องได้ บ้าปัญญาอ่อน นายเป็นผู้ชายนะ หาเรื่องมาโกหกให้มันดีกว่านี้หน่อย เฮ้ย ฉันไม่ได้ท้องแล้ว ฉันไม่ได้ท้องแล้วอ่ะ เฮ้ย ด้วยความดีใจ จอนจึงลุกขึ้นมาเต้นและร้องเพลงด้วยความดีใจ หัวเราะเหมือนคนบ้า ดาด้าได้แต่มองอย่างงงงันและคิดว่าจอนน่าจะเมา ดาด้ากลับมาทำงานปกติ ไม่ได้สนใจอะไรจอนอีก รับอะไรดีคะคุณลูกค้า เตกิล่า1วิสกี้1เอาเตกิล่าเหมือนกันจ้ะ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ จอห์นรู้สึกสำนึกผิด รู้แล้วว่าเขาทำไม่ดีกับดาด้ายังไงบ้าง วันนี้เขาจึงไปหาเธอที่ร้านอาหาร ดาด้า มีอะไรอีกล่ะ ฉันทำงานอยู่ มารบกวนฉันจริงๆเลย ฉันมาขอโทษ ฉันสำนึกผิดแล้ว ฉันจะรับผิดชอบเธอกับลูก ให้โอกาสฉันสักครั้งนะ สายไปแล้วล่ะ ฉันไม่ต้องการความรักจากผู้ชายห่วยๆอย่างนายหรอก ฉันเอาตัวรอดได้ ลูกฉันก็เลี้ยงได้ โทษดาด้า ฉันบอกแล้วไงว่าฉันขอโทษ ฉันไม่รับไปตายซะ ดาด้าไม่ยอมรับคำขอโทษ แม้ว่าจอห์นจะสำนึกผิดแค่ไหนก็ตาม จอห์นกลับมาเป็นหนุ่มหล่อตามเดิม ท้องไม่ป่องและไม่มีเด็กในท้องแล้ว หลังจากผ่านความเป็นความตายมา นี่ครับพี่ เอาเงินไปสู้ๆนะ ตายจอห์นนี่นา ไม่ท้องป่องละ จอห์นไปเที่ยวด้วยกันไหมจ๊ะ พิงกี้ ไม่ล่ะ ฉันยังจำได้ดีว่าเธอทำอะไรกับฉันไว้บ้าง ตามใจไม่อยากกินของดีๆแซ่บๆก็ตามใจ ไปรักษาที่ไหนมาหรอ ไอ้โรคท้องป่องท้องมารถึงได้หายน่ะ เรื่องของฉัน ผู้หญิงอย่างเธอ มันคงไม่แซ่บหรอกนะ เพราะว่าข้างในมันเน่าเฟะ ไอ้จอนไอ้บ้าแกด่าฉันเหรอเฮ้ยไอ้สารเลวเอ้ย จอห์นกลับมาเรียนใหม่และทำงานพิเศษที่โรงยิมโดยเป็นเทรนเนอร์ ระหว่างนั้นเขาก็แอบไปดูดาด้าเลี้ยงลูกอยู่บ่อยๆ น้องจิ๋วหิวไหมคะ เดี๋ยวแม่ทำขนมให้กินนะลูก มัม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  <laughs> พูดเก่งแล้วนะ พูดหม่ำหม่ำก็ได้ด้วย ไหนลองเรียกแม่สิ แม่จ๋า แม่จ๋า มัมแม่ แม่แม่ น่ารักจริงๆ เดี๋ยวแม่ไปทำข้าวให้กินนะจ๊ะ น้องจิ๋ว พ่อมาแล้ว เล่นกับพ่อนะลูกนะ พ่อซื้อของเล่นมาให้เยอะแยะเลย พ่อ พ่อ <laughs> เรียกพ่อได้แล้ว โอ้ยดีใจจังเลย เรามาเล่นด้วยกันนะลูกนะ
Oh, Saboom.
จอห์นรู้สึกมีความสุขมาก อบอุ่น มีความสุข และยิ่งรู้สึกผิดที่เขาเคยบอกให้ดาด้าไปเอาเด็กออก
Remy. Vroom, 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 woo. Woo, woo. Ooh, <laughs> Chasapa.
เอ๊ะ ใครน่ะ คุ้นๆ เมื่อกี้ใครอ่ะ น้องจิ๋ว เอาของเล่นพวกนี้มาจากไหน พ่อมา พ่อไหน หนูไม่มีพ่อ มีแต่แม่ดาด้า แม่น้ำหนึ่ง แล้วก็แม่มิว พ่อจ๋าพ่อจอน อะไรนะ นายจอนมาที่นี่เหรอ ห้ามคุยกับเขาอีกนะรู้ไหม ถ้าแม่รู้ว่าน้องจิ๋วคุยกับผู้ชายคนนี้อีก แม่จะไม่ให้นมไม่ให้ขนมกินแล้วรู้หรือเปล่า บ้าจริงๆเลยนี่จอนไม่ยุ่งอะไรกับลูกฉันนะ ดาด้าเสียงดังไปถึงหน้าบ้านเลย ทำไมเธอถึงไม่ยอมอภัยให้จอนล่ะ ยังไงเขาก็เป็นพ่อน้องจิ๋วนะ เขาร้ายกาจกับฉันมากเขาไม่รู้หรอกว่าฉันต้องเจ็บปวดแค่ไหน ที่ต้องอุ้มท้องอับอายผู้คนกลับบ้านก็ไม่ได้แล้วก็ต้องเลี้ยงลูกคนเดียวเนี่ย แต่ฉันดูแล้วฉันว่าเขาก็เหมือนจะสำนึกผิดแล้วเหมือนกันนะ เมื่อกี้เดินสวนทางกันเขาร้องไห้ด้วย ไม่ ฉันไม่ยอมรับผู้ชายอย่างเขาหรอกต่อให้ตาย ฉันก็ไม่สนใจ เธอใจแข็งกว่าที่ฉันคิดไว้อีกนะ ความเจ็บปวดทำให้ฉันเข้มแข็งขึ้น ผู้ชายอย่างเขาจะต้องได้รับบทเรียน จอห์นตั้งใจทำงานเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งเขาซื้อบ้านหลังเล็กๆและตอนนี้เขาก็เรียนจบแล้วจึงมาขอร้องให้น้ำหนึ่งพาลูกและเมียเขามาที่นี่ พาฉันมาที่ไหนหรอน้ำหนึ่งบ้านใครเนี่ย บ้านใหม่บ้านใหม่ที่มีทั้งเธอลูกแล้วก็พ่อของหนูจิ๋ว น้ำหนึ่งถ้าเธอไม่อยากให้ฉันอยู่บ้านด้วยก็บอกกันดีๆอย่าทำแบบนี้ ไม่ใช่เลยนะฉันไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นนะดาด้าฉันหวังดีกับเธอฉันอยากให้เธอมีความสุข ความสุขของฉันก็คือเห็นในจอนตายซะ เธออยากให้ฉันตายจริงๆเหรอถ้างั้น ฉันจะตายให้เธอดู งั้นก็ตายสักทีสิไม่เห็นตายสักทีพูดมาก ได้ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ จอนบอกแล้ววิ่งออกไป ทำให้ดาด้าหน้าเสีย ไปตามสิดาด้าเขาอาจจะตายจริงๆก็ได้นะ ฮะจริงเหรอ จอน ฉันขอโทษฉันให้อภัยแล้วอย่าตายนะ ฮ่าปากแข็ง ดูก็รู้ว่ารักเขาขนาดไหนยีดาด้าเอ้ย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับรักต้องแย่งตอนที่6ค่ะชอบกันไหมคะถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ